ผู้เล่นไดมอนด์ฟู้ดที่น่าจับตาก่อนลุยศึกสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ The Blue Tuna สโมสรวอลเลย์บอลหญิง ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สตัวแทนของประเทศไทย ที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองวิงฟุก ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในฐานะทีมแชมป์ของศึกวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งที่สองติดต่อกันของทีมในรายการนี้ หลังคว้าอันดับ สาม เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศคาซัคสถาน ผู้เล่นที่น่าจับตาของ The Blue Tuna Diamond Food Fire Chef Air Force หนึ่ง นุสราต้อมคำ นุสราต้อมคำ เซตเตอร์ระดับโลก อดีตสตาร์ทีมชาติไทยชุดเจ็ดเซียน เซ็นสัญญาร่วมทีม Blue Tuna Diamond Food Fire Chef Air Force เลข สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เป็นการกลับมาในฐานะโค้ชและผู้เล่นเสริมกำลังกับโค้ชแขกกิติคุณศรีอุทวงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอน ฤดูกาลนี้มีส่วนเข้ามาช่วยสร้างสรรค์เกมในสนาม และสอนเทคนิคให้กับน้องๆในทีม แม้ว่าฤดูกาลนี้นุสราจะพาทีมคว้าเพียงแค่รองแชมป์ไทยแลนด์ลีกแต่ก็ยังมีโปรแกรมระดับเอเชียเป็นเป้าหมายลำดับต่อไป นั่นก็คือศึกสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จะต้องทำผลงานให้ดีที่สุดจากประสบการณ์ของนุสราต้อมคำที่ผ่านเวทีระดับโลกกับสโมสรชื่อดังมามากมาย เชื่อว่าการเป็นพี่ใหญ่ของทีมจะช่วยสร้างทำให้ระบบการเล่นความเข้าใจในเกม การสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่น้องๆดาวรุ่งในทีมให้มีสมาธิกับการลงชิงชัยกับสโมสรชั้นยอดของเอเชียได้อย่างสนุก สอง ศศิภาพรจันทวิสูตร ออมสิน ศศิภาพรจันทวิสูตรเป็นตัวตบหัวเสาดีกรีทีมชาติไทยวัย ยี่สิบห้า ปี เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร โชว์ผลงานเข้าตาตั้งแต่ศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ตามด้วยศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ออมสินยังคงรักษามาตรฐานโชว์ผลงานสุดร้อนแรงที่มีจุดเด่นคือการตบอันหนักหน่วง กลายเป็นผู้เล่นหัวเสาคนสำคัญ ที่มีส่วนช่วยให้ทีมได้รับชัยชนะ และเป็นผู้เล่นทำคะแนนสูงสุดแต่ละเกมได้ติดต่อกันหลายนัด เมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม สามารถคว้ารางวัลส่วนตัวมาครอบครอง สอง รางวัลได้แก่ รางวัลหัวเสายอดเยี่ยมและผู้ทำคะแนนสูงสุด หัวเสาดีกรีทีมชาติไทยเป็นหนึ่งในผู้เล่นของทีมที่เคยคว้าอันดับ สาม ศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อรวมกับประสบการณ์การเดินทางไปลับฝีมือต่อเนื่องกับทีมเกนเล็กซิมโกท้ายบินในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกประเทศเวียดนามเลกสอง เชื่อว่าความต่อเนื่องของการเล่นและประสบการณ์จากลีกต่างแดนจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งให้ออมสินแข็งแกร่งทั้งด้านร่างกายและจิตใจมากยิ่งขึ้น เป็นผู้เล่นที่คู่แข่งต้องวางแผนจับตายไม่ให้ทำเกมรุกได้เต็มที่ สาม แก้วกัลยากมุลทลา บอลเร็วตัวเก๋าดีกรีทีมชาติไทยวัย ยี่สิบแปด ปีจากกาฬสินธุ์เจ้าของความสูง หนึ่ง นึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ย้ายมาเล่นให้กับไดมอนด์ฟู้ดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง และคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกกับทีมตั้งแต่ปีแรกทันที พร้อมรางวัลส่วนตัวตำแหน่งบอลเร็วยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนั้นอีกด้วย รวมถึงยังสร้างชื่อเสียงเป็นนักตบลูกยางสาวไทยคนแรก คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของศึกวอลเลย์บอลลีกประเทศญี่ปุ่นกับทีม เจ ที มาเวลัส ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ส่วนผลงานล่าสุดกับทีมชาติเจ้าตัวก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนแนนทัดดาวนึกแจ้ง ที่บาดเจ็บกระทันหันในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ประเทศตุรกี ในศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม แก้วกัลยาถือเป็นผู้เล่นตัวเก่าของทีม Diamond Food เชื่อว่าจากประสบการณ์การเล่นลีกอาชีพในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น จะมีส่วนช่วยให้ทีมมีความแข็งแกร่งกับทุกบทบาทการเล่นเกมเร็วและการบล็อก รวมถึงช่วยประคับประคองน้องๆในทีม สี่ วิภาวีสีทอง มดวิภาวีสีทอง บีหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบสี่ ปี จากเชียงราย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ย้ายจากสุพรีมชลบุรีอีเทคมาร่วมทีม Diamond Food Fire Chef Air Force ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เป็นผู้เล่นที่มีทักษะยอดเยี่ยม สามารถเล่นได้ทั้งหัวเสาและบีหลัง ปรับเปลี่ยนตามแผนการของโค้ชได้ และเล่นให้กับบลูทูน่าฤดูกาลแรกนี้ เจ้าตัวมีพัฒนาการและมีส่วนช่วยให้ทีมคว้ารองแชมป์ไทยแลนด์ลีกพร้อมรางวัลตำแหน่งบีหลังยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้มาครอบครอง จากนั้นเจ้าตัวเดินทางไปเล่นให้กับทีมโพสต์แบงค์ในลีกเวียดนาม ล่าสุดกลับมาทำการฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนๆ The Blue Tuna เพื่อลงทำศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ผลงานที่ผ่านมาเจ้าตัวเคยคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกร่วมกับสุพีมชลบุรีอีเทครวม สาม สมัย ฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ห้า จิดาภานาหัวหนอง แบม จิดาภานาหัวหนอง ลิเบโรดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากกาฬสินธุ์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เด็กปั้นจากสโมสรนครนนท์ย้ายมาเล่นให้กับ Diamond Food Fire Chef Air Force ศึกวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ช่วยให้ทีมคว้ารองแชมป์ไทยลีกสำหรับวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม จะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่อีกขั้นหนึ่งที่แบมจิดาภาจะต้องเรียนรู้ให้มากขึ้นและพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเพื่อพา Diamond Food Fire Chef Air Force ประสบความสำเร็จบนเวทีระดับเอเชียให้มากที่สุดต่อไป ผลงานก่อนหน้านี้ลิเบโรหน้าใสเคยลงเล่นให้กับนครนนท์คว้าอันดับสี่ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และอันดับห้าฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ส่วนผลงานส่วนตัวตำแหน่ง Best Dinger กับ Best Receiver รายการวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ชิงแชมป์โลก สอง องพันสิบเก้า และเบสลิเบโรวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า หก นาตาชา ชิกิริส นาตาชา ชิกิริส บีหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเซอร์เบีย เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ย้ายจากไชนีสลีกประเทศจีน มาร่วมทีม ไดมอนด์ฟู้ดในเลกสอง มีบทบาทเป็นมือสังหารของทีม และมีส่วนช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะ เจ้าตัวเคยติดทีมชาติเซอร์เบียชุด ยู สิบแปด พาทีมจบอันดับที่ สาม รายการ World Championship ยู สิบแปด สองพันสิบเอ็ด ประสบการณ์ระดับลีกถือว่าผ่านมาแล้วมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร จะเป็นผู้เล่นที่มีส่วนช่วย เกมรุกทั้งการตบทำแต้มและการขึ้นบล็อกสู้กับคู่แข่งที่มีความสูงมากๆได้อย่างสูสี เจ็ด ทิชากรบุญเลิศ ตาล ทิชากรบุญเลิศ บอลเร็วดาวรุ่ง ทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร สร้างผลงานเป็นหนึ่งในผู้เล่นทีมชาติไทย ที่มีส่วนช่วยพาทีมเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ ย้ายจาก สาม บี บี นครนนท์ เข้ามาร่วมทีม ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และมีส่วนช่วยต้นสังกัดคว้ารองแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลนี้ รวมถึงคว้ารางวัลบอลเร็วยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้มาครองได้อีกด้วย ทุกนัดสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ